วินาทีนี้ต้องยกให้คนนี้ด้วยนะครับหนุ่มปันนั่นเอง นอกเหนือจากเสียงดีเพลงเพราะแล้วนะครับเขามีไวรัลนะที่เขาไปร้องเพลงแล้วเขาถอดเสื้อโชว์แบบซิกแพคหุ่นลีน FC กรี๊ดกร๊าดนะพี่กี้นะ
ขอบคุณมากค่ะ พูดถึงดิฉันเองนี่แหละค่ะ
<laughs>
คือเพลงเพราะมาก แล้วหุ่นนี่ยอมรับเลยว่า คือพี่ลืมไปเลยว่า เพลงที่ร้องคือเพลงอะไร โฟกัสสิ่งเดียวนี่แหละ ปรากฏว่าการโฟกัสครั้งนี้เป็นไวรัล แล้วก็เขามีเรื่องราวของขอด้วยนะ ขอการคอมเมนต์ของแฟนคลับด้วย เอ้าว่าอย่างไร เชิญค่ะ
เชิญครับหนุ่มปันครับ
งงๆ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ ผมว่ายังต้องมีอะไรเรียนรู้อีกสักหน่อยอ่ะผมก็ยังแบบตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบว่ามาเจอกับพี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยรู้สึกฮอตมากจากที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดื่มด่ำกับ moment นี้ให้มากที่สุด มันมีอยู่ไม่กี่อย่างฮะที่จะเรียกก็มีฟังเพลงอันนี้อยู่แล้วเพราะเราร้องเพลง แต่เขาก็อีกอย่างหนึงก็แบบเขาอยากให้แบบถอดเสื้ออะไรเงี้ย <laughs> ไปไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก ตอนนี้กำลังแบบว่าเบรกแบบว่าอยากให้ทุกคนได้แบบมาแบบโฟกัสกับงานของเรามากขึ้นมันมีช่วงที่ผมออกกำลังกายหนักมากๆช่วงนั้นแหละครับแต่ว่าช่วงนี้งานเราเยอะขึ้นด้วยอะไรขึ้นด้วยก็พยายามจะกลับมา maintain ตัวเองให้เหมือนเดิม ผมก็อยากใส่เหมือนกัน แต่ว่าคนเรียกร้องเยอะ ผมก็บางทีก็ต้องคืนกำไรให้กับผู้คนบ้าง ปีละครั้งก็พอ ตอนแรก ๆ ก็ดีใจครับ หลังๆ เริ่มรู้สึกเอ๊ะเริ่มน่ากลัวแล้ว <laughs> มีเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านมาก แต่ก็ไปที่ไหนก็จะมีคนแบบเอ้ยถอดเสื้อให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยเป้าหมายเราเลยที่เราอยากจะฟิตหุ่นตรงนั้น เพราะว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับศิลปินหลายๆคนที่แบบดูแลตัวเองหันมาแบบฟิตหุ่นแบบดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยครับยังไม่เคยโดนตัดต่อ หรือว่าโดนแล้วก็ไม่รู้ไม่เห็นอยากให้แบบทุกคนเห็นใจกันแล้วกันแต่ว่าบางครั้งรู้ขอบเขตกัน แล้วก็เคารพกันในพื้นที่ทั้งต่อหน้าแล้วก็พื้นที่โซเชียลด้วย
วอนเรื่องราวของ พื้นที่ในเรื่องราวการเม้นต์นั่นแหละต่างๆนานาของแฟนคลับทุกคนนะเชื่อเสมอว่าผลงานคือผลงาน แล้วก็น้องปันเขาก็ผลิตผลงานด้วยหัวใจเขาจริงๆ
ใช่
สังเกตบทเพลงเขา MV เขาหรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเขานี่คือเอกลักษณ์จริงๆ พี่ชอบมากเลยเวลาที่เขาจับไมค์ขึ้นคอนเสิร์ตตั้งแต่ intro ขึ้นมันเหมือนองค์ลง
ใช่
ชอบมากเลย
นี่คือจิตวิญญาณศิลปินพี่กี้
ถูกต้องเลยพี่
ติดตามทุกผลงานนะครับหนุ่มปันครับ
จ้า ค่ะ